กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ทิดแดงคนไข้พาพี่น้องมาเบิงภาพนำโชคลาภเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 เนาะนะครับ เอาพ้อกันคลิปนี้ 12:43 น.เที่ยงกว่าๆของวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 สิพาพี่น้องมาเบิงข้อมูลแนวทางแอดหนุ่มสุพรรณนะครับพี่น้องขับมาแล้วเด้อ พี่น้องถามหาหลายๆนะครับ อาจารย์คมประทุมทองพี่น้องผมนะครับอาจารย์แอดเบสพารวยเนาะ แอดเน่นแก้วนะครับแอดน้องใหม่ แล้วก็อีกหลายสำนักหลายแนวทางหลายรูปภาพนะครับในคลิปนี้ก็ได้ ฝากพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์ให้ทิดแดงในเด้อนะครับเป็นการเปิดการมองเห็นเพิ่มการมองเห็นให้ท่านอื่นได้เห็นทิดแดงขึ้นหลายคนกว่าเก่ากราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคน ผู้ใดกดแชร์กดไลค์แล้วก็ได้นะครับ เป็นการทำนายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดเณรแก้วนะครับสำหรับใบนี้ มาตัวครับแสนเปอร์เซ็นต์เพิ่นนี่มี7กับ8พี่น้องครับ เด่น7กับ8นี่ละเนาะนะครับ ที่เพิ่นจับคู่ให้พี่น้องนะครับ73 83 75 85 76 86 79 89 70และก็80นะครับ ปลอเด่นกำลังวันเพิ่นว่ามี3มี7มี9พี่น้องครับแล้วก็8 3 หานำอยู่นี่ ข้อมูลแนวทางจาก แอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นบนชุดเต็มของแอดคานพี่น้องผม28 38 48 58 20 30 40 50 16 17 18 10 26 27 23และ25นะครับแอดคานนะครับ บรรยากาศกำลังเที่ยงๆหลายผู้หลายคนก็กำลังกินข้าวนะครับก็ให้พี่น้องแซ่บๆเด้อนะครับพี่น้องครับเที่ยงมื้อนี้ก็ได้ ใบนี้เป็นแนวทางชุดเต็มของยายผานะครับพี่น้องครับ16พฤษภาคม67เอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC ของยายผากะแคปไปเด้อนะครับ แนวทางของแอดน้องใหม่พี่น้องผม16พฤษภาคม852 985 352 52 58และ89นะครับแอดน้องใหม่ ใบนี้เป็นเลขทูบนะครับของอาจารย์ดุยพระรั่นพี่น้องครับ0550นะครับเพิ่นให้ซ้ำนี่พี่น้องนะครับ อาจารย์ดุยพระรัน ตอนนี้บรรยากาศอยู่อีสานบ้านเฮานะครับโดยเฉพาะอำเภอย่างศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามหม่องทิดแดงอยู่เนี่ย อากาศดีนะครับพี่น้องอากาศดีมา2มื้อแล้วล่ะนะครับ ความร้อนที่เคยร้อนบักอย่างขนาดก่อนหน้านั้นก็ลดลงตอนนี้ก็ได้นะครับ คันสิให้ดีนี่ฝนทื่นลงมาอีกจักหาใหญ่ๆนี่ก็สิดีอยู่นะครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของแอดกุญญาดานะครับเด่น2พี่น้อง28กับ52นี่เด่นกว่าหมู่นะครับ23 53 58 83 3ตัว128 228 328 528 628 283 538และ253นะครับกุญญาดาพี่น้องครับ แนวทางของธิดาบารมีนาคา สำหรับงวดนี้16พฤษภาคม67นะครับ เพิ่นบอกว่าเด่นรูด มี0มี7มี9นะครับ9กับ6นี่ตัวเดียวกันเพิ่นว่านะครับเพิ่นฟันให้9นะครับนี่ล่ะ9กับ6ตัวเดียวกันคือว่านั่นล่ะ01 04 05 70 72 73 91 93 94นะครับ เพิ่นอัดหนักที่90กับ92นะครับเม็ดเดียว3ตัว309นะครับ การเบิ่นนำ0077 99กับ66นะครับธิดาบารมีนาคาพี่น้องครับ พี่น้องผู้จดบ่ทันก็แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้แคปหน้าจอบ่เป็นบ่ถนัดนี่ก็ กดหยุดวิดีโอไว้คุณพ่อครับคุณแม่ครับ กดหยุดแล้วเฮาก็จังจดจดแล้วเนี่ยเฮาก็จังกดอีกวิดีโอก็สิเล่นต่อจังซี่นะนะครับ พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์แอดเบดพารวยนะครับอันนี้เป็นสูตรร้อยมาไล่ชุดเต็มปลดหนี้พี่น้องผม เอาตัวเลขก็หลายอยู่นะครับพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC อาจารย์เบดพารวยกับแคปไวเดอร์นะครับสำหรับใบนี้ก็ได้เนาะ นี่อีกใบหนึ่งนะครับสูตรร้อยมาลัยชุดปลดหนี้นะครับตัดลงมาจากเมื่อกี้นี่นะครับหน่อยลงกว่าเก่าอยู่ นะครับ เอาอาจารย์เบสพารวยนะครับพี่น้องแคปไวเดอร์ แล้วก็นี่อีกใบหนึ่งนะครับใบนี้เป็นสูตรเลข4ทิศฟันเน้นๆเพิ่นว่านะครับ4ทิศเพิ่นมี9มี0มี4มี5หลักร้อยนี่7นะครับ94 95 04 05 795 794 704และก็705นะครับพี่น้องครับ อาจารย์แอดเบสพารวย เอาอันนี้เป็นวัดใจล่างเม็ดเดียวนะครับพี่น้องครับอัดหนักๆเลย91เพิ่นว่า เน้น90นะครับตัวกันนี่92นะครับ90กับ92เนาะเป็นตัวกันพี่น้อง อัดหนักกว่าหมู่นี่มัน91นะครับอันนี้คือวัดใจล่างเม็ดเดียวของอาจารย์แอดเบสพารวยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์เพิ่นกระเด็นนะครับ91 19นี่ก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าก็มีอยู่นะครับที่ว่าเพิ่นว่าดับก็ได้นะครับ พี่น้องก็พิจารณา ก่อนสิหยิบไปเลือกใส่เลือกหาก็ได้เนาะนะครับมักน้ำเพิ่นก็จังจวดจัดน้ำเพิ่น พาพี่น้องมาที่แนวทางของอาจารย์คมปทุมทองนะครับเด่นของเพิ่นงวดนี้9กับ6เด้อนะครับ16พฤษภาคม อันนี้คือเด่นของเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นจับคู่ให้นะครับ09 19 39 49 79 06 36 46 76 86นะครับอาจารย์คมปทุมทอง นี่อีกใบหนึ่งนะครับพี่น้องครับของอาจารย์คมก็ได้เนาะนะครับ คิดว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งของเพิ่นนะครับเอาพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC อาจารย์เพิ่นก็แคปไว้เด้อนะครับ แนวทางของแอดสุกัญญานะครับพี่น้องครับ เด่นวิ่งรูด2กับ9นะครับ23 24 27 29 47 93 94 97 34และ37นะครับ734 794 927และ937พี่น้องผม แนวทางของยายแลนะครับพี่น้องครับ34 36 47 48 64 41 49 60 69และ83นะครับยายแล นี่อีกใบหนึ่งนะครับของยายแล่3ตัวของเพิ่นเนาะนะครับ834 836 647 548 764 249 641 760และ469พี่น้องครับ3ตัวของยายแล ผมพาพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณพี่น้องครับ16พฤษภาคม2567เด่นเพิ่นเก้ากับ0เด้อพี่น้องเด้อนะครับ91 92 93 01 02 03และกะ3ตัว392พี่น้องผมแอดหนุ่มสุพรรณ ทุกสำนักทุกอาจารย์ที่ทิดแดงเอามาสู่เบิงก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อมักน้ำเพิ่นจังจวดจาดน้ำเพิ่นขันมักบ่คือเพิ่นใจบ่ตรงกันกับเพิ่นให้มานี่ก็ขออนุญาต แนะนำว่าให้ผ่านเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เป็นการทำนายตัวเลขพี่น้องครับทายตัวเลขผลการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย ซื้อได้แต่ลอตเตอรี่พี่น้องครับเพราะว่าลอตเตอรี่นี่เพิ่นถูกกฎหมายนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับคลิปนี้นะครับและก็กราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์น้ำพร้อม ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ